มันจำกัดไตวะ ตัวนี้เหลือ 5 ชั่วโมง เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้ 22 ชั่วโมงเนาะ ตามลบมันบอกอะ ลบกันไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย โอ้ย ตาย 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 แต่น้ำก็ไว้ส่งรถมันก็ไม่ส่งมา เช็คราคาก็ไปเลยก็ตามมารู้ปะ เอา ไปไหนอีกอะ นักเลง นักเลงจะไปไหนเนี่ย เอา จะไปไหน จะไปไหน นู่น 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 ดูพี่ได้ไหน ดูหมูน้อย หมูน้อยกินเนี่ยนะ ฮะ พังหมดแล้ว พังหมดแล้ว โอ้ หลุดออกจากกันหมดแล้ว ตายแล้ว เว้ย หลุดหมดแล้ว พี่น้องนะ แตกหมดแล้ว พังหมดแล้วนะ ร่วงลงมาหมดแล้ว แต่เนาะ เว้ย ตาย นู่นน้ำก็รั่วนู่นข้างบนเนาะ เหมือนน้ำรั่ว อันนี้ก็จะร่วงลงตอนไหนก็ไม่รู้นะ โอ้ย ตาย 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 จนหมดแล้ว พังจนหมดแล้ววันนี้ พังจนหลุดลงมา จอกเจิกหลุดลงมาหมดแล้ว ตายแล้ว ป้อนไม่ทันหมดที่พังหมดแล้ว พี่น้องนะ อันนี้ทำเพื่ออะไรทีนี้ พี่น้องเนี่ย เลยอีก ป้อนยังไม่ทันหมดเลย พังหมดแล้ว ขึ้นสนิมหลวง กระจงกระจกหลวงแตกหมดแล้ว พังหมดแล้ว <coughs> เออ ตาย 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 ป้อนยังไม่ทันหมด พังหมดแล้วบ้านนี้ พี่น้องนะ ดูทำเพื่อดีละ